แล้ววันนี้เราจัดมาเลยหนึ่งแบรนด์ดังกับ Electrolux Brand Sale ขนจัดหนักมาเลยกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
แบรนด์เซล ตามน้ำอีกแล้วเหรอ
ที่มีมากมายเลยทีเดียวและรายการแรกของเราในวันนี้ค่ะพี่แบงค์เป็นเครื่องฟอกอากาศด้านหลังนี้เลยค่ะกับ
ครับ อ่า
ห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ เอฟเอสี่
อืม
หนึ่งสี่ศูนย์สาม บี แอล จาก Electrolux นะคะที่สามารถฟอกได้ถึง ห้า ขั้นตอนเลยทีเดียว สะอาดมั่นใจได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม หนึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ ค่ะ และกรองละเอียดถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน วันนี้นำมาจัดโปรพิเศษกับเครื่องฟอกอากาศ ห้าสิบ ตารางเมตรของเรานะคะ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ
จัดไป
รายการต่อมาเรื่องของอากาศที่บริสุทธิ์ขึ้นก็ต้องมีเครื่องดูดฝุ่นมาเป็นตัวช่วยด้วยเนาะวันนี้จะมาเลยกับเครื่องดูดฝุ่นแบบกล่อง
อืม ครับผม
อี ซี สี่ หนึ่งสอง ดี บี จาก Electrolux นั่นเอง
อ่า
รุ่นนี้มาพร้อมกล่องความจุถึง หนึ่งจุดแปด ลิตรเลยทีเดียวตัวสายสามารถปรับในเรื่องของความยาวทุกอย่างได้พร้อมเลยใช้งานง่ายไม่ต้องก้มเลยค่ะตัวนี้
อู้ ปึ๊บ อืม อืม
รวมถึงนะคะมีหัวเปลี่ยนมาให้พร้อมแล้วเรียบร้อยในการใช้งานนะ
อ่า
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะ ราคาดีมากเลยทีเดียวยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
เยี่ยมเลย
การดูดของเรานะคะขั้น basic ไปแล้ว
ยังมีอีก
ขั้น advance ก็มีมาด้วยเช่นเดียวกันนะ กับเครื่องดูดฝุ่นแบบด้ามตัวนี้เลยค่ะ
อืมอืม
นี่ อี พี ของเรานะคะ เก้าหนึ่งแปดสองห้า จาก Electrolux นี่การทำงานของเขานะคะสามารถที่จะดูดได้แรงมากเลยทีเดียวนะ
ครับผม อ่า
ตัวนี้ใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีในการดูดค่ะมาพร้อมตัวหัวที่สามารถเข้าซอกแทรกซึมได้ทุกที่เลยทีเดียวค่ะ
อืมฮึ
แบตเตอรี่ของเขา สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ ถือว่าเยอะมาก อุปกรณ์เสริมถึง เก้า ชิ้นเลยทีเดียว ท่อปรับความยาวได้ตามการต้องการในการใช้งานเลย มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างภายในตัว กรองฝุ่นละเอียดนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนค่ะ
ว้าว
กับเครื่องดูดฝุ่นแบบด้ามตัวนี้เลย แบรนด์ดัง Electrolux จัดโปรให้พิเศษเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะทุกท่าน
ยัง อ่าฮะ
รุ่นนี้ของเราแถมฟรีในเรื่องของเครื่องฟอกอากาศมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ว้าว ปรับอากาศรุ่น อี เอส วี สิบสอง นะครับ ซี อาร์ ที นะครับ เอ วัน นะครับผมแบรนด์ Electrolux นะครับนี่ขนาด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บี ที ยู ครับผมนี่นะดีไซน์สวยครับมอบความเย็นได้อย่างทั่วถึงนะเย็นสบายทั่วทุกมุมห้องนะครับผมแผ่นกรองอากาศนะครับ เอช ดี Filter นะครับมีความละเอียดสูงจับฝุ่นละอองได้เป็นอย่างดี สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
อ่ะ
เรื่องการทำครัวกับเตาอบเล็ก manual ของเรา เจ็ดสิบ ลิตรวันนี้ อี ศูนย์ ที เจ็ดศูนย์ ดี แปด นะคะ Electrolux จัดมาเป็นยังไงบ้างคะพี่แบงค์รุ่นนี้
จัดไปครับผมเตาอบเล็ก manual นะครับขนาด เจ็ดสิบ ลิตรนะครับผมแบรนด์ Electrolux ส่งเข้ามา หก ฟังก์ชันทำความสะอาดครับ หนึ่ง ฟังก์ชันละลายน้ำแข็งนะสามารถเลือกใช้นะครับผมฮีเตอร์ได้ทั้งแบบบนล่างนะได้หมดเลยนะครับพร้อมกันนะครับผมภายในนะห้องเตาอบนะครับเคลือบสาร non-stick นะไม่มีสารที่ทำให้เศษอาหารเนี่ยติดนะครับดีเยี่ยมมากๆอุปกรณ์เสริมมีมาให้ครบครันปกติราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้พิเศษเหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บา
ค่ะ
ท
และใครที่เป็นสายปิ้งย่างจะพลาดได้ยังไงกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าวันนี้เลย
อ่ะ โอ้โห
อี ที ดี ส สองเก้า พี เค อาร์ จาก Electrolux นั่นเอง ตัวนี้นะคะมาพร้อมตัวหน้าเตาของเรา Induction อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะนะคะ
ว้าว
สามารถตั้งเวลาได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเลยทีเดียวนะคะ และมาพร้อมระบบอัตโนมัติฟังก์ชันในการทำงาน
อืม
ปรับเปลี่ยนได้พร้อมตามต้องการเลยง่ายสะดวก
อ่าฮะ
มาพร้อมตัวหม้อตัวนี้ให้ฟรีด้วยนะหม้อสแตนเลสสตีลนะคะ
เยี่ยม
ตัวนี้ใช้งานร่วมกันได้อย่างดีเยี่ยมเลย วันนี้จัดโปรโมชั่นเช่นเดียวกัน กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าลดพิเศษวันนี้เหลือเพียง
สองพันสองร้อยเก้าสิบบาทครับ
ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เครื่องล้างจานตั้งโต๊ะวันนี้จัดมาอี
อ่าฮะ
เอส เอฟ หกศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ Electrolux ที่จะช่วยให้แก้ปัญหาให้ท่านได้อย่างดีเยี่ยมเลย ใส่จานเข้าไปง่ายสะดวกนะคะ มีโปรแกรมต่างๆให้เลือกมากมาย มีช่องแยกช้อนส้อมทุกอย่างให้พร้อมใส่น้ำยาได้ง่ายสะดวกมากเลยทีเดียว รุ่นยอดฮิตแบบนี้ฆ่าเชื้อได้ด้วยจัดโปรลดพิเศษไปเลยเหลือเพียง
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับผม
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เครื่องซักผ้าก็มาด้วยเช่นเดียวกัน
ว้าว
กับการซักอบของเราในวันนี้ อี ดับเบิลยู ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่สอง ของเรานั่นเอง หนึ่งพันสี่ร้อย รอบจากแบรนด์ Electrolux เป็นยังไงบ้างคะรุ่นนี้ค่ะ
สวยงามนะครับผมกับเครื่องซักอบนะครับไม่ธรรมดากับ Electrolux นะครับผมเครื่องซักอบฝาหน้านะความจุ สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับผมและอบ
ค่ะ
เจ็ด กิโลกรัมนะครับความเร็วรอบปั่นมันสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะสามารถซักได้
ใช่
ละเอียดอ่อนมากๆนะครับได้ทั้งผ้าขนสัตว์และผ้าไหมต่างๆนะดีเยี่ยมเลยนะครับผมได้รับรองนะวูดมาร์กอืม
ค่ะวันนี้นะ บอกเลยว่าคุ้มมากเลยทีเดียวค่ะพี่แบงค์จัดโปรพิเศษเลยกับการซักอบของเรา
โอ้โห
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ยังไง
บาทเท่านั้น ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมีเครื่องอบผ้ามาด้วยผ้าไม่แห้งตัวนี้แก้ปัญหาได้เลย
อืม
แปดกิโลกรัมจาก
อ่ะ
Electrolux นะ
โอเค
มาพร้อม สิบสาม โปรแกรมในการอบเลยทีเดียว มีเซนซิแคร์มาให้พร้อมนี่ภายในของเขากว้างใหญ่มากจุได้เยอะนะคะ
โอ้โห ครบเลย นะ
ตัวนี้ใครตามหาอยู่นะคะ
ครับผม
เครื่องอบผ้าช่วงหน้าฝนแบบนี้ลดราคาพิเศษเหลือเพียง
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
ค่ะ